ปัญหาของใครหลายคนเลยนะคะที่อยากจะยิง ad แต่ว่าไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีโน้ตบุ๊กจะทำยังไงดี วันนี้พิมพ์มีเทคนิคการยิง ad นะคะ ผ่านโทรศัพท์มือถือมาบอกกันค่ะ
Sorry ass DJ.
จากการที่พิมพ์นะคะได้เปิดคอร์สสอนยิง ad นะคะ มาแล้วหลายรุ่นนะคะ นับถึงตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 24 รุ่นแล้วนะคะ หลายๆท่านเลยที่ทักถามกันมานะคะ บอกว่าอยากจะเรียนยิง ad ค่ะโค้ชแต่ว่าไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีโน้ตบุ๊กจะทำยังไงดีนะคะ จะเรียนได้ไหมนะคะ วันนี้นะคะพิมพ์ก็เลย ไปหาคำตอบมานะคะ และก็วันนี้พิมพ์ก็ได้ไปลองทดลองทำดูแล้วนะคะ แล้วก็พบว่า ได้หน้าตาเหมือนคอมพิวเตอร์เลยจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเขาทำกันยังไงนะคะ
แล้วเครื่องมือที่เราใช้ยิงโฆษณาบนมือถือวันนี้นะคะ ก็คือตัวจัดการโฆษณานั่นเองนะคะ เปิดเข้ามาแล้วก็จะพบ ad ที่เราเคยยิงไว้นะคะ อันนี้เป็น sample นะคะ พิมพ์ยิงไว้หลาย ad เลยนะคะ นะคะ ก็ยิงไว้อันแรกนี่ก็คือเป็นตัวที่ยิงจากมือถือนั่นเองนะคะ ส่วนอันอื่นก็จะยิงจากคอมพิวเตอร์เนาะ นะคะ เราก็เลือกเข้าไปนะคะ อันนี้พิมพ์ก็จะมาแนะนำให้ดูการใช้ตัวจัดการโฆษณาด้วยนะคะ ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ อย่างดูรายละเอียดข้อมูลนะคะ ที่เรายิง ad เอาไว้นะคะ มันมีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ เป็น ad ไหนที่เรายิงไว้นะคะแต่ผลการยิงเป็นยังไงบ้างนะคะ ใน 1 วันตลอดอายุการใช้งานหรือว่า 7 วันนะคะ แล้วก็ใช้จ่ายเงินไปแล้วเท่าไหร่ การเข้าถึงเท่าไหร่นะคะ ต้นทุนนะคะ เราสามารถดูได้คร่าวๆจากในนี้เลยนะคะ เพศพิมพ์เลือกแต่ผู้หญิงเนอะมันก็เลยออกแต่ผู้หญิงมาให้นะคะ ส่วนต่อไปก็อายุช่วงอายุที่เราเลือกเอาไว้นะคะ ในตอนที่เราตั้งค่า ad เนาะพิมพ์ก็เลือกช่วงอายุประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถดูได้ว่าใครที่มา คอมเมนต์มามีส่วนร่วมกับ ad ของเรามากที่สุดนะคะมีตำแหน่งการจัดวางนะคะ ก็ฟีดบนมือถือนะคะ ก็จะเยอะที่สุดเพราะพิมพ์เป็นคนเลือกให้แสดงเฉพาะฟีดบนมือถือนั่นเองนะคะ ก็ดูได้แล้วก็ตำแหน่งที่ตั้งนะคะตำแหน่งที่ตั้ง พิมพ์ก็เลือกเป็นประเทศไทยเอาไว้นะคะ แล้วในประเทศไทยนั้นเขาส่งไปที่จังหวัดไหนบ้างนะคะ มันก็จะแสดงให้เราได้ดูด้วยนะคะ จะได้เป็น เรียกว่าเก็บไว้ประเมินเก็บไว้ประเมินนะคะว่าต่อไปเราจะยิงแอดไปที่ไหนนะคะนะคะ สามารถดูได้คร่าวๆได้เลยนะคะ นะคะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มยิงโฆษณาแล้วนะคะ ไปที่3ขีดบนนะคะ เลือกเข้าไปแล้วก็มาเลือกที่สร้างแคมเปญนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็จะขึ้นเพจของเราแล้วก็เลือกที่การมีส่วนร่วมนะคะ เพราะเราต้องการให้คนมามีปฏิสัมพันธ์ในโพสต์ของเราในเพจของเราเยอะๆ เราก็จะเลือกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเด้งเข้าไปที่โพสต์ที่เราเคยโพสต์ไว้ในเพจนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราโพสต์อะไรไว้บ้างนะคะ เราก็เลือกโพสต์ที่ดีที่สุดนะคะ เพื่อจะยิงไปหาคนเยอะๆนะคะ แล้วก็มาเลือกกลุ่มเป้าหมายนะคะ กลุ่มเป้าหมายเลือกอะไรได้บ้างนะคะ ก็เลือกที่อายุนะคะ ช่วงอายุที่เหมาะสมกับที่จะเป็นลูกค้าของเรานะคะ ที่เป็นเป้าหมายของเรา เพศหญิงหรือเพศชายนะคะ เพศหญิงหรือเพศชายก็เลือกได้เลยนะคะ แล้วก็มี ลักษณะนิสัยนะคะความสนใจแบบไหนเลือกได้เลยนะคะ หรือจะเป็นพฤติกรรมอาชีพนะคะ ก็สามารถเข้าไปเลือกได้นะคะแต่พิมพ์ก็เลือกการขายและการดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่า สินค้าของพิมพ์เป็นเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ แล้วก็ยิงหาตัวแทนด้วยนะคะ ก็เลยเลือกแบบนี้นะจ๊ะ ก็มาเช็คดูนะคะ ก็เสร็จแล้วก็บันทึกกลุ่มเป้าหมายใหม่ได้เลยนะคะ มาสังเกตตรงนี้นะคะเป็น US แปลว่าเรายังลืมเลือกประเทศนั่นเองนะคะ ไปลบ สหรัฐอเมริกาออกซะนะคะ เพราะเราไม่ยิงไปสหรัฐ เราจะยิงไปที่ประเทศไทยประเทศเดียวพอนะคะ เลือกได้เลย นะคะ ก็เสร็จแล้ว นะคะสำหรับการกำหนด กลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็เพิ่มไปอีกด้วยก็ได้นะคะ ว่ายกเว้นกรุงเทพนะคะทำไมถึงต้องยกเว้นกรุงเทพนะคะ เพราะว่าถ้าทั้งไทยรวมทั้งกรุงเทพด้วยคือประชากรเป้าหมายมันจะเยอะมากเลยนะคะทำให้กลุ่มเป้าหมายเราเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็จำนวนเงินที่เรายิงไปเนี่ยมันก็จะไม่เหมาะสมกันนะคะ เราก็เลือกเสร็จแล้วนะคะ การขยายกำหนดกลุ่มเป้าหมายโดยละเอียดนะคะ ก็เลือกเข้าไปได้เปิดให้เป็นปุ่มสีฟ้านะคะ เพื่อที่ Facebook นะคะจะได้ขยายกลุ่มเป้าหมายของเราให้กว้างขึ้นนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็บันทึกกลุ่มเป้าหมายใหม่ได้เลย พิมพ์ชื่อกลุ่มเป้าหมายไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของกลุ่มเป้าหมายที่เราเลือกไว้นะคะ ถ้ามันถูกต้องแล้วเราก็บันทึกได้เลย นะคะ พิมพ์ก็จะเป็นพิมพ์เป็นชื่อนะคะ ชื่อของกลุ่มเป้าหมายเรานั่นเองนะคะ เสร็จแล้ว นะคะ มันก็จะขึ้นกลุ่มเป้าหมายใหม่มาให้นะคะ และอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่พิมพ์เคยบันทึกเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดมือใหม่ก็จะไม่มีตรงนี้เนาะ อันนี้ก็ไปกำหนดงบประมาณนะคะ ขั้นต่ำก็คือ 30 บาทต่อวันนะคะ อันนี้พิมพ์ก็เลือกประมาณ 50 บาทแล้วกันนะคะ แล้วก็เลือกเป็นแสดงโฆษณาต่อเนื่องคือไม่กำหนดสิ้นสุด นะคะ ไม่กำหนดวันสิ้นสุด เสร็จแล้วเราก็ไป ดูตรวจเช็คก่อนนะคะ ก่อนที่จะสั่งซื้อว่าเราถูกต้องหรือไม่นะคะ มีอะไรที่ต้องแก้ไขหรือเปล่านะคะ เสร็จแล้วก็จิ้มสั่งซื้อได้เลยนะคะ ก็จะเด้งมาที่หน้านี้เนาะ หน้าหลักปกตินั่นเอง นะคะ แล้วถ้าเกิดว่า เราจะสร้างซ้ำนะคะ จะสร้างแอดเพิ่ม แล้วก็คลิกสร้างซ้ำ แต่ถ้าเกิดไม่แล้วจบแค่นี้ก็ไม่ใช่ตอนนี้นะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาตามนี้เลยนะคะ นี่กำลังอยู่ระหว่างการตรวจพิจารณานะคะ ถ้าเกิดว่า ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็จะได้ ขึ้นกำลังการใช้งาน กำลังใช้งานนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่อนุมัติผิดนโยบายอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะขึ้นว่าไม่อนุมัติเราก็ปิดไปนะคะ ต่อไปเราก็ไปที่เรียกเก็บเงินนะคะ ดูวิธีการชำระเงินกันนะคะ สามารถดูได้นะคะ แล้วก็บัตรเครดิตนะบัตรเดบิตนะคะ หรือว่า PayPal นั่นเองนะคะ แล้วก็มีว่าการเรียกเก็บเงินนะเมื่อไหร่บ้างนะคะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทำตามกันได้บ้างหรือเปล่านะคะ ตอนนี้นะคะพิมพ์ก็เปิดคอร์สสอนยิง ad นะคะ สอนตั้งแต่ ทำรูปโปรไฟล์ Facebook นะคะทำรูปภาพทำวิดีโอนะคะทำ เพจ Facebook ด้วยนะคะ แล้วก็สอนถึงยิง ad เลยทีเดียวนะคะ ในราคาคอร์สละ 69 บาท คอร์สนี้เรียนทั้งหมด 3 วัน แต่ว่าพิมพ์ไม่ได้สอนเองนะคะ จะมีเหล่าอาจารย์ของพิมพ์นะคะ มาทำการสอนให้นะคะ ทั้งหมด 3 วันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครทำตามคลิปนี้แล้วนะคะ แล้วอยากจะไปเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมว่าออนไลน์เขาทำกันยังไงนะคะ เริ่มต้นแบบไหนนะคะ เพราะว่าการยิง ad มันไม่ใช่คำตอบเดียวคำตอบสุดท้ายของการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จนะคะ การทำธุรกิจบนออนไลน์นะคะ เราจะต้องเรียนรู้พื้นฐานก่อน mindset แนวคิดเขาทำกันยังไงนะคะ ต้องมีความรู้พื้นฐานอะไรบ้างนะคะ การที่เราจะเปิดเพจมาแล้วไปยิง ad ปุ๊บเลย รับรองว่า Facebook จะกินเงินคุณไปฟรีๆเลยทีเดียวนะคะ ค่า ad ก็แพงนะคะ นั่นแหละคือปัญหาที่ใครหลายๆคนเจอกันนะคะ เพราะคุณลืมความรู้พื้นฐานนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องรู้พื้นฐานในการทำเพจ Facebook ยังไงให้ปังนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครนะคะ อยากจะ มาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักพิมพ์ไปใน inbox ได้นะคะ และพิมพ์นะคะก็จะมีเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับการทำออนไลน์ การทำยิง ad Facebook นะคะ มาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆ เสมอๆนะคะ คอยดูคลิปต่อไปของพิมพ์นะคะ ว่าจะมีอะไรมาแบ่งปันเพื่อนๆกันบ้างนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามมาจนจบนะคะ แล้วก็ bye bye ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ